สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถัดมาอีก1สัปดาห์แล้วนะครับสำหรับการ ดองรูบี้ ตอนนี้เราก็อยู่ในซีรีส์ของ การดองรูบี้ถึง 7,000 นะครับผม ทีมก็เติบโตมาจาก EP 1 มากเลยนะครับ โอเค มาดู PVP วันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ ตอนนี้ 1 ทุ่มครึ่ง เดี๋ยว 4 ทุ่มก็จะรีแล้ว ผมมีขนนกอยู่ 8 ขนนกนะครับ แล้วก็ไหนดูซิ โดนหนักเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าวันนี้จะไป master ได้หรือเปล่า แต่ว่า เส้นทางการไป master นะครับ ดูเหมือนจะใกล้เข้ามาทุกวัน PVP ของธาตุไฟนะครับ ก็ เหมือนแต้มมันจะน้อยลงนะ โอเค เดี๋ยวเราหาทีม PVP ก่อนเลยครับ หาทีมที่ไม่มีกันบินนี่ไง โอ้โห แต่ว่ามีนี่นะ อย่าประมาทเลยเด็ดขาด คือน่ากลัวมาก โอเคครับ เลือกทีมบินเราเลย อย่าประมาทนะครับ ตัวอนุบิส ตัว เชอรี่คุณปู่นะครับ นาฬิกานะครับ ตัวเหนือนนี่สายการบินไม่ชอบเลยนะครับ เดี๋ยวนะ โอเค ผิดทีมโอเค ปล่อยไปครับ เปิด auto เลยครับ เฮ้ย โอ้ตัวหนืดมากทุกคน โอ้ my god ใช้โล่ไปเลยครับ บินดูเราไม่มีโล่สำหรับการพายุนะครับ เราต้องช่วยน้องหน่อย โอเค โอเค สลับมาทีมนี้หน่อย ช่วยกัน โอเคครับ โอ้โห จบเร็วมาก บินดูผมใกล้แม็กแล้วนะ มันก็เลยจบเร็วนะครับผม โอเค ได้ตาละ49 49 แบบนี้น่าจะ เฉียดเฉียด master ได้หรือเปล่า โอ้เขามีกันบินนี่ด้วย ไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ เพราะว่าขนนกเราเป็นขนนกฟรีนะครับ ขนนกฟรี ได้มาฟรีฟรีอุ้ย อันนี้หนืด2ตัวเลย ขอไม่เล่นนะครับ ถ้าหนืด2ตัวไม่เล่นนะครับ หนืดตัวเดียวได้อยู่ อันนี้มีการบิน รีไปครับผม หลังจากที่บินกลับมาให้เปิดแล้วนะ กันบินเกลื่อนมาก กันบินเกลื่อนหลีกเลยนะครับ อันนี้ไม่น่าไหวนะ เขาแม็กแล้วด้วย อันนี้ล่ะ เราจะสู้ไหวไหม ตี1,100,000เหรอ 1,100,000นะครับ แต่ว่าติดที่ตัวเร็วนะครับ เขาปล่อยตัวเร็วมาก โอเค เดี๋ยวลองดู ปล่อยตัว ก็ไม่เร็วเท่าไหร่นะ เหมือนเราจะเร็วกว่า โอเค ถ้าตัวบินปั้นขึ้นมาจะเร็ว อ๋อ 11 วิ โอเค ผมรู้ละ งั้นผมยังไม่ปั้นบินดุขึ้น9ดาวแล้วกันนะครับ ถ้าเวล160นะครับ ตัวบินจะ reload 11 วิเลยนะครับ แต่ตอนเนี้ย เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ แต่ตอนเนี้ยบินดุอะ บินดุแบบยังไม่ขึ้น9ดาวนะครับ จะ reload เร็วมาก โอเค ไหนดูซิ นี่นะครับ อันนี้ยังไม่ max นะครับ ยังไม่ max เลย reload 10.2 วิ งั้นผมยังไม่ขึ้น9ดาวดีกว่า จนกว่าจะมีกบ9ดาวนะครับ โอเค PVP กันต่อ ทีมนี้ต้องโดนนะว่ะ เขามีแร่พันธุ์นะครับ แต่ว่า อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว เรามีโคนี่ลูกคุณหนู สุดตึง โอเค ถ้าเขาน้ำแข็งมาต้นเกมนะ ผมจะไม่ใช้ไอเทมโล่นะครับ โอเค ถ้าเขาอัดบ้านนี้ก็หยุดคูณ2ไปก่อน โอเคครับ สวยงามอยู่ สวยงามอยู่ เว้ย เป็นไรอะ โดนแร่พันครับ โอ้ย ทัน เกือบไม่ทันแล้ว เมื่อกี้ แร่พันน่ากลัวนะครับ แล้วก็ อุ้ย ดูดิ ดูบินดูเราตีดิ อย่างแรง ดูเขาตี โอ้โห ไม่ไหวกันเลยนะ อุ้ย เกือบกดไม่ทัน โอเคครับ จบไปอย่างหวุดหวิด อุ้ย แต้มเราเยอะมากอะ อีกสองเกม อุ้ย เป็นไงครับ สุ่มมาปุ๊บ ไม่เจอกันบินเลย จัดไป จัดไป แต่แร่พันนะครับ แร่พันน่ากลัวมาก โอเค โอเค ปล่อยไปครับ ปล่อยไป ปล่อยไป แร่พัน อุ้ย ติดแร่พันอีกแล้ว จะใส่ไอเทมใส่เขาก่อนนะครับ ดูทุบบ้าน ดูทุบบ้าน อุ้ย เขามีโล่มาใส่เราว่ะ เขามีโล่นะครับ ใส่โล่ไปเลย เขาใส่น้ำแข็งใส่เรานะครับ ขอบคุณ2โอเค จบเร็วมาก โอเคครับ ตอนนี้ก็ 2,964 แล้วนะ โอเค อีกหนึ่งรอบ PVP อีกหนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งครั้งก็หมดแล้ว โอเคครับ มาทีมนี้ ดูแล้วก็มีหยุดเวลา1ตัวเองนะ โอ้ย2ตัว แล้วก็มีตัวหนืด1ตัวนะครับ ตัวหนืดแค่ตัวเดียว โอเคเล่นได้ แล้วก็มีตัดแร่ทั่วไปนะ โอเค ถ้าไม่โดนเอเลนทุบบ้านนะครับ ก็น่าจะชนะอยู่ จัดไป ปล่อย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 ไปเลย น้ำแข็ง เอ้ย น้ำแข็งมาต้นเกมนะครับ ผมไม่ใช้นะ โอเค หยุดคูณ2ไว้ก่อน โอเค เปลี่ยนไป เอเลนมาหน้าบ้านแล้วครับ แต่ว่าไม่ทุบบ้านก็โอเคนะ ไปครับ ไปครับ ตอนนี้บินดุเคาะบ้านแรงมาก แต่ว่า ผลิตทันไหมโอเค ผลิตทันอยู่นะครับ โอ้โห เขาใช้โล่ด้วย โดนหนืดไปใหญ่เลยทีนี้ น้ำแข็งไปก่อนเลยนะครับ โอเค ช่วยไปก่อนนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็หนืดมาก โอ้ย เรียบร้อย พัดไปเลยครับ เกือบ เราต้องเคาน์เตอร์ให้เร็วนะครับ เราเล่นสายการบินเราต้องเคาน์เตอร์แบบรวดเร็วมาก จังหวะนี้แหละก็รอลุ้นเลยนะครับ ตอนนี้เอเลนดันเข้ามาแล้ว เราโดนตัวหนืดมาก โอ้ย โอเค ปล่อยได้อยู่นะ โดนตัวหนืดมากเลยนะครับ ตัวบินเราหายเว้ย เฮ้ย ตัวบินเราหายทุกคน แย่แล้ว เราน่าจะแพ้นะ อุ๊บ ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่นะครับ เอาลูกไฟไปกิน โอ้ย ไม่ทัน โอ้โห งั้นอาทิตย์นี้ก็น่าจะไม่ได้ขึ้นมาสเตอร์แล้วว่ะทุกคน โอเค ขนนกหมดแล้วนะครับผม ถึงชนะไปเมื่อกี้ก็น่าจะอยู่ 3,000 น่าจะไม่ถึงนี่เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวมารอรีลีกกันวันอาทิตย์เลยแล้วครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็วันอาทิตย์นะ รีลีกเสร็จแล้ว แล้วผมอ่ะ ไม่ได้เล่นนานด้วย <laughs> วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหม ตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นของวันอาทิตย์แล้วนะ ผมเพิ่งมารีลีกอะทุกคน เพราะว่าระหว่างวันผมไม่ว่างนะครับ นั่น เว้ย เดี๋ยวดูซิเขาแพ้เราเพราะอะไรอ่ะทุกคน เขามีบินดุเหมือนกันนะ บินดุบินดุบินดุ แต่ว่า เขาโดนเรากดเว้ยภาคพื้นน่ะเว้ย ของจริงว่ะของจริงว่ะ แล้วเขาไม่เคาะบ้านเราแตกก่อนเหรอ โอ้โหเขาเคาะโคตรแรงอ่ะ แต่เราแรงกว่าเรียบร้อย ถือว่าโหดเลยทีมตั้งรับเพราะมีช้างนะเพราะเราก้าวดาวยัดใส่ช้างมานะ โอเคครับ อาทิตย์นี้ก็รับไป160ตั๋วนะทุกคนไม่ใช่160รูบี้นะครับ โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรมากละ ขอบคุณทุกคนที่ ดูกันมาถึง EP นี้ แล้วก็จะทำต่อไปนะครับจนกว่าจะ 7,000 บี้นะครับตอนนี้700 บี้ เราก็จะทำกันต่อไป จนกว่าจะ 7,000 บี้แล้วเราก็จะสุ่มกัน คนดูก็จะสุ่มพร้อมผมเลย อาจจะได้สุ่มคริสต์มาสหรือเปล่าถึงทันไหมทุกคน มันจะทันไหมอะ โอเคทันไม่ทันก็ รอดูแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ